ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการแบ่งกันไปนะครับวันนี้เป็นพระชุด เมืองนครราชสีมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีพระอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้องค์แรกเลยนะครับเริ่มกันเลย เหรียญนี้ครับเดิมแท้ดูง่ายนี่สภาพใช้หน่อย เป็นเหรียญหลวงพ่อฉัตรนะครับ วัดตะกุดนี่ เดิมแท้ดูง่ายใครศึกษาธรรมชาติอยู่เช่าไปได้นะครับจะสร้างปีลึกเลยนะปี21นะครับนี่ ครับ ประมาณนี้นะธรรมชาติผิวหิ้งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆสำหรับองค์นี้เปิดราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ เบาๆเบาๆนะ นี่นะครับดวงตาเป็นเม็ดเล็กคมชัดนะ นี่ เห็นไหมตัวหนังสือเด้งดีมาก วันนี้แท้เลยนะครับ เนี่ย โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดิมแท้ดูง่ายนะครับ โอเคเราไปองค์ต่อมาองค์นี้ก็โอ้โหสวย นี่ดูดิ สวยเลยนะ สภาพเกือบร้อยเลยอ่ะมีจมูกโดนหน่อย นี่ ดูผิวหน้าหลังก่อนนี่ครับ สำหรับองค์นี้เปิดราคาอยู่ที่100 บาทเช่นกันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดไทรโยงปี2542นะนี่ ชัดเจนนะครับชัดเจน เป็นพระแท้ดูง่ายๆนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อผิวโหดเลย นี่ครับ จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆนี่ คอนบุรีนะวัดไซโยงนะครับ42นะครับปี42โอเคเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ นี่สวยนะเดิมนี่ ผ่าพื้นที่ใครจัดไปนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้เหรียญใหญ่หน่อยนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อชนะประทานพรนะ นี่ จะสร้างปี2555นะครับ นครราชสีมานะ นี่ครับก็ แบบนี้คือเหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยแล้วก็ ธรรมชาติเนี่ยคมลึกชัดเจนเลยตรงนี้ เห็นไหมครับตามซอกเห็นไหมมีเส้นอยู่ข้างในเห็นไหมครับ คมๆแท้เลยแบบนี้นะ นี่ครับ เห็นไหมครับรายละเอียดเยอะแยะเลยนะเห็นไหมตุ่มๆเป็นกลมเป็นเม็ดอย่างเงี้ย ดูง่ายนะครับเพื่อนๆโอเคนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ องค์นี้ก็100 บาทเช่นกันนะนี่ ม่วงๆเลยผิว สวยๆเลย องค์นี้ผิวไฟนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโป่งนะครับวัดดอนมะเลื่อม ปี2535นะ นี่ รุ่นผูกขัดสีมานะครับนี่ รุ่นนี้ก็สวยนะ ความเดิมนะครับความแห้ง นี่ดูผิวที่แห้งๆเดิมๆเลยนะ ดวงตาเป็นเม็ดเล็กคมชัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคนะ องค์นี้เปิดราคาอยู่ที่250นะครับนี่ หลวงพ่อโปร่งนะครับ นี่ครับก็สมๆสวยๆเลยแบบนี้ นี่นะ สนใจจัดไป โอเคองค์สุดท้ายนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อนิยมนะครับวัดป่าหลักร้อยนะรุ่นสร้างโบสถ์ กระไหลทองนะครับ ธรรมชาติเดิมแท้ดูง่ายนะครับดูง่าย พระแท้นะครับพระแท้ คมนะรอยกระหนกอะไรต่างๆนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อนิยมนะอันนี้100 บาทนะครับ ก็คือร้อยทุกองค์มีองค์นี้ แพงหน่อย250อันนี้นะครับปี35นะ นี่ครับอันนี้สวยมากนะครับ ใครสนใจก็จัดไปนะครับ คือร้อยทุกองค์ยกเว้นองค์นี้นะองค์นี้250นอกนั้น100 บาทนะครับก็ราคาเบาๆนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยขออภัยด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์แฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC ถ้าวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ